สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินมีแนวทางตำลาวนะคะ สองทุ่มสามสิบ นะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดก็มีตัวเน้นตัวรองให้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยู่ในห้าชุด ห้า ห้าตัวที่แอดให้มานี่นะคะแอดจับวินให้เรียบร้อยแล้วยังไงก็ไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับคนที่โชคดีนะคะ แตกบนล่างเลยนะคะเนาะก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่พลาดในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบยังไงแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ เพราะว่าแอดมีตัวเน้นให้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ก็ใครงบน้อยก็จัดตัวเน้นไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบตัวรองด้วยนะคะ ก็จัดไปทั้งตัวเน้นตัวรองได้เลยนะคะท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สแบงบ้านนาด้วยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชม คิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะฝนยังไม่หมดนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ใครที่พลาดรัฐบาลไทยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะมีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนแอดด้วยนะคะเนาะอย่างน้อยนะคะ วันที่สิบห้าที่ผ่านมานะคะ ก็ยังแตกบนล่างนะคะ ไปเพื่อนบ้านไปเที่ยวริมโขงกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะแอดก็มั่นใจนะคะว่าต้องมีโชคอีกแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ของสแบงบ้านนาต้องมีโชคนะคะท่านผู้ชมเนาะอยากจะให้มีโชคกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งแปดหก นะคะ ภายในห้าตัวนี้นะคะท่านผู้ชมแอดจับวินให้แล้วนะคะ ทั้งสี่ตัวสามตัวสองตัวไม่หลุดแน่นอนนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ส่วนสี่ตัวนะคะ ใครจะไปวินอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ หมายถึงอาจจะสลับที่กันอย่างนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็คือตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวรองกันนะคะ บางคนอาจจะชอบตัวรองนะคะ ตัวรองนะคะท่านผู้ชมมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวรองนะคะแอดก็จัดมาให้ทั้งสามตัวสองตัวนะคะ แล้วก็แอดก็แปลงมาให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าระวังเบิ้ลแล้วก็การหามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวรองนะคะ เลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ อย่างห้าเก้าสองอย่าลืมเป็นห้าหกสองด้วยนะคะ แล้วก็สี่สองเก้าอย่าลืมเป็นสี่สองหกด้วยนะคะท่านผู้ชมเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของสะแบงบ้านนา มีโชค มีลาภ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ถ้าแอดพูดผิดหรือว่าพูดเร็วแอดต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขตัวเน้นตัวรองมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะแบงบ้านนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ